สวัสดีครับเช้านี้วันที่สิบเจ็ด มื้อหลังหวยออก บรรยากาศ มื้อนี้อุณหภูมิ ที่เบิ่งในโทรศัพท์นะครับยี่สิบห้าองศาหลังฝนตกอากาศเย็นสบาย นอนต้องห่มผ้าห่มครับเบิ่งอ่ะผมมาถ่ายให้เบิ่งว่า ฝนรินเป็นไดฝนตกเป็นไดครับตอนนี้เสียงฝนยังดังจ้อแจ้จ้อแจ้อยู่ครับ นี่ครับบรรยากาศของ ของสวนของผมนะครับ โอ้ฝนมันตกอะครับพี่น้องเบิ่งเอา โอ้หมอกเต็มภูเขาเลยครับ คาดว่าหน่อไม้น่าที่ออก อันนี้ ภาพพาโนรามาสามร้อยหกสิบองศา ผมชาร์จแบตไว้แล้วต้องใช้ไฟบ่เข้าครับก็เลยใช้บ่ได้ ไม้เซลฟี่บ่ทำงานก็เลยต้องใช้ ตัวเองเป็นเซลฟี่แทนนะครับ นี่บรรยากาศพื้นที่ของผม แถวนี้ข้างทางนี่ผมปลูกดอกดาวเรือง ดอกไม้อิหยังอะที่มันเนี่ย ผมบ่ฮู้ชื่อดอกอิหยัง แต่ผมโรยไว้แล้วครับมื้อวานเนี่ยเนี่ยรอบๆขอบสระ ที่ผมปลูกกล้วยไว้ปลูกหยังไว้ ตอนนี้ผมโรยดอกไม้ไว้ข้างทาง ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยข้างทางสองฝั่งเนี่ยน่าจะงามสะพรั่ง ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เบิ่งนะครับ เมื่อดอกไม้มันเบ่งบานแล้ว อาจจะที่ในช่วงเข้าพรรษานะครับ เนี่ยฝนก็เริ่มแห้งขึ้นมาละ ผมก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อว่าพู้นน่ะเห็นภูเขาบ่ครับ มีหมอกสวยงาม อุณหภูมิยี่สิบเจ็ดองศา เช้านี้หลังพายุเข้า น้ำบ่ท่วมนะครับแถวที่ผมอยู่ แต่เขตอื่นที่เป็นจั่งใดยังบ่รู้ณชั่วโมงนี้ยังบ่ทันได้ท่วมเทื่อ น้ำอาจสิหลากมาอยู่แต่ในอนาคต สองสามชั่วโมงข้างหน้ายังบ่รู้ถ้าฝนยังตกต่อเนื่องอาจจะมีบางพื้นที่ ที่น้ำจะต้องหลากคือกันนะครับคิดว่า เพราะถ้าดินมันอิ่มน้ำเมื่อใดอะ นั่นนะครับ ลักษณะนี้ดูแล้วผมว่าดินน่าสิอิ่มน้ำนะครับเพราะว่ามันรินต่อเนื่อง หน่อไม้เทิงเขาก็น่าจะออกแล้วครับเบิ่งหมอกเทิงภูเขาสิครับ บรรยากาศมันสวยงามอีหลีครับ นะครับ ผมเห็นแล้วผม นึกถึง เอฟ ซี ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งครับว่า เช้านี้บรรยากาศมันสวยงามขนาดไหน นี่แหละครับดอกไม้หมู่นี้ ตอนนี้มันเริ่มโรยราละแต่ว่าข้างทางที่ผมถ่ายคลิปตะกี้เนี่ยผมมาขยี้เอาดอกแก่มันแกะเอาไป ใส่ถุงขยำรวมเลยครับทั้งดาวเรืองทั้งดอก อิหยังเนี่ย เอาไปแกะแกะเกสรมันรวมกันแล้วก็ เข้าเข้าแล้วก็ย่างโรยเอาเลยครับผมว่ามันง่ายดี เช้านี้ผมก็เลย มาถ่ายทำให้เบิ่งว่าพื้นที่ที่ผมโรยไว้ตรงไหนบ้าง ข้างทาง ทางรอบแปลงนี่ผมก็โรยไว้นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปให้เบิ่ง ดอกดาวเรืองนั้นมี มี มีครูเกษียณที่เขาจบ เกี่ยวกับการเกษตรมาเขาบอกให้ปลูกดาวเรืองไว้รอบแปลงเลยครับ มันไล่ช่วยไล่แมลง ผมก็เลยเนี่ยมาโห้ยไว้เนี่ยครับข้างรถไถแถวอยู่เนี่ยที่ผมไถขึ้นมาใหม่เห็นเป็นดินดำๆเนี่ย ผมก็โห้ยดอกไม้ไว้ สองฝั่งเนี่ยตลอดแนวเลยครับ เดี๋ยวอีก บ่กี่มื้ออีกบ่กี่อาทิตย์สัปดาห์แถวต้นข้าวโพดนี่ผมก็โห้ยไว้ครับเนี่ย สองฝั่งเนี่ย มีทั้งดาวเรืองมีทั้งดอกไม้ที่ผมถ่ายทำตะกี้ครับ ผมโห้ยไว้ ส่วนตรงนี้กำลัง จะมีปลูกมะเขียบ ปลูกแตง แตงไทยปลูกมะอึ เก็บยอดปลูกกระเจี๊ยบไว้ครับข้างทาง ไม้ที่ตัดมาเนี่ยผมจะเอามาเฮ็ดทางยังบ่ทันได้เฮ็ดเทื่อเพื่อให้ต้นไม้มันเท้าได้มีมะเขียบ แล้วก็มีขนุน มีมะม่วง นะครับที่ปลูกไว้ ตรงนี้เป็นต้นลำไยนะครับเนี่ย เพิ่งจะเอาลงดิน อันนี้ก็เป็นผักบุ้งแก้วที่อยู่ข้างล่าง ใต้ข้าวโพดอันนี้เป็นข้าวโพดหวานนะครับปลูกไว้ถ้ากินเอง อืม นี่นะครับบรรยากาศ สองข้างทางหนึ่งก็ มีดาวเรืองมีดอกไม้ที่ผมถ่ายทำตะกี้แหละครับ เพื่อให้มัน สวยงามแล้วก็ดาวเรืองมันขับไล่แมลงได้ให้มันมีกลิ่นฉุน ผมก็เห็นดีงามผมก็เลย เอาดาวเรืองมา มามาโห้ยน้ำครับ อันนี้เห็นไหมครับฝรั่งแดงอโยธยาได้ฝนแล้ว ใบ งามอิ่มได้กินปุ๋ย สวยงามครับนี่นี่อีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูฝรั่งแดงผม ที่สั่งซื้อพันธุ์มามา ขยายพันธุ์อันนี้ฝรั่งใส่แดงครับเนี่ยสองต้น ฝั่งนี้อีกสามต้นเนี่ยกำลังเป็นดอกเดี๋ยวผมต้องมาเด็ดออกเพราะว่าผมไม่ต้องการดอกมัน เพราะความชื้นเหมาะสมผมสังเกตดูใบพืชมัน ต่างกันกับหนาแล้งเยอะนะฮะฝรั่งกิมจูนะฮะถัดไปเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเริ่ม ได้ผลแล้วครับเพราะว่ามันติดเต็มที่แล้ว ผมต้องมาตัดแต่งกิ่งแต่ยังบ่มีเวลาในพุ่นยังหกอยู่เลยฝนลงผมก็ว่าจะเอาผักบุ้งออกว่าจะเคลียร์หญ้าทั้งเบิดก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเทื่อ เพราะพื้นที่มันแฉะก็ต้องยุติไว้ก่อนส่วนนี้ที่ผมไถเสร็จแล้ว ผมก็เหน็บผักบุ้งใหม่ เหน็บใหม่แล้วครับผักบุ้งแก้ว แต่ไอ้ส่วนที่ไถขึ้นตลบขึ้นมาเนี่ย แทนที่มันจะตายมันติดซ้ำ เห็นไหมครับสองฝั่งเนี่ย สงสัยผักบุ้งก็จะหนาอีกเหมือนเดิมแหละครับสองข้างทางเนี่ย เนี่ยครับ ผมวางสายน้ำหยดแต่ฝั่งนี้ปลูกแล้วฝนลงบ่ได้หยดน้ำติดเบิดแล้วครับผักบุ้งแก้ว ส่วนหญ้าด้านหลังเนี่ย ผมก็จะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะครับ เห็นเห็นต้นอันนั้นบ่ครับเนี่ย ต้นเผือก ที่ผมเอามาเพาะชำไว้ มันติด ฝั่งพี่มีบ่บุเนี่ย อันใดเหลือก็ขายล่ะครับก็บ่ฮู้ว่า <coughs> มันสิเป็นจั่งใดเนาะ ก็ปลูกไป ส่วนมะกอวางแล้งๆหั้นบ่ติด ลักษณะเนี่ยน่าสิโดนยานะครับยอดหงิกเลยเพราะว่าเขามาฉีดยาฆ่าหญ้าให้ข้าวโพด ละอองมันคงจะมา เราอยู่ในพื้นที่รวมอย่างงี้มันก็ นะครับ เลี่ยงบ่ได้จะไปกล่าวหากันมันก็บ่เหมาะแต่มะกอเริ่มดกแล้วครับมันต้นเตี้ยนำ ผมต้องหาทางบำรุงแล้วก็จะตอน เพื่อที่จะเอาหน่อของมันเนี่ย หน่อของมะกอเนี่ยไปปลูกขยายพันธุ์นี่ฝรั่งแดงนะครับ ติดแล้ว อยู่นี่อีกหนึ่งต้นสองต้นสามต้น สี่ต้น ห้าต้นหกต้น หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก อยู่นี่หกอยู่พุ่นอีกสอง เป็นแปดนะฮะฝรั่งแดงกิมอโยธยาสาม ผมมีอยู่แปดต้นแล้วครับ เดี๋ยวผมเตรียมจะขยายพันธุ์ อาจจะเอาไป เสียบยอดต่อกับต้นกิมจูเลยหรือว่าจะไปทาบ ทาบกิ่ง หรือจะไปติดตาก็ยังบ่แน่ก็ รอเบิ่งไปครับเพราะว่าต้นไม้มันติดแล้วผมก็เตรียมที่จะ ขยายพันธุ์ต่อ ส่วนแถบเนี่ย เขามาฉีดยาฆ่าหญ้าข้าวโพดก็ดีกันนะบ่ให้มันลุกลามส่วนของผมผมบ่ได้ฉีดเลยนี่ หญ้าเถาหญ้าเฟียก็ขึ้นมาตามถนน สองฝั่งนี่ต่อไปนี่ที่เป็น ดอกไม้เต็มๆเลยนะครับอีกสักพัก แล้วผมจะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งบรรยากาศ ทั้งเทิงเป็นดอกไม้ทั้งล่างเป็นผักบุ้งแก้วนะครับต่อไป คลิปต่อไป ส่วนอันนี้เป็นลูกท้อ เสียมท่อ กระโดนยาคือกันใบหงิก นะ อ่าแทงยอดใหม่ละน่าจะรอดละ มันโดนยาที่เขาฉีดฆ่าหญ้า เนี่ยครับ ถ้ามันติดมันก็จะได้เป็นฮ่มเป็นเงาแต่ผมสิบ่ให้มันเป็นพุ่มใหญ่นัก ผมปลูกผมก็ขยับเข้ามาในแดนสักเมตรห้าสิบถึงสองเมตร นะครับ นี่เป็น เนี่ยเป็นผักบุ้งแก้วที่ผมไถทิ้งแล้วผมปลูกใหม่ พอผมไถเสร็จแล้ว มือหลังมาสองมือฝนตก แทนที่มันจะตายมันบ่ตายมันแตกทุกขอเลยที่ผมไถไว้สั้นๆก็เป็นการขยายพันธุ์อีกแบบนึงก็ลองเบิ่งครับมันสิไปในทิศทางใดผมก็ยังบ่รู้เพราะผมบ่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน แต่ก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุด นะครับสองฝั่งทางนี่เต็มไปด้วยผักบุ้งแก้วแล้วก็ อนาคตก็จะมีดอกดาวเรืองดอกไม้ สวยงาม พร้อมนะครับ เอาละครับคลิปนี้ ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ